เด็กคนนี้ยังใช้กำลังภายในอีก ผลักก็ไม่ออก เด็กคนนี้เป็นใครกัน ตกลงท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมเขากอดท่านด้วย ว่าแต่เด็กคนนี้หน้าคุ้นๆนะ ข้าคือลูกสาวคนโตของแคว้นหลิว อ้อ นี่หรือลูกสาวที่หนีการแต่งงาน แถมโดนไฟลวกหลังอีก น่าสงสารเนาะ สมควรแล้ว ท่านพี่เจ็ดไม่เอาเจ้า สงสัยกลัวหาดูไม่คู่ไม่ได้ก็เลยมาร่วมงานนี้สิ
ท่านพูดว่าอะไรท่านต่างหากแล้วไม่มีคนเอา
เจ้า พวกเจ้ามัวทำอะไรอยู่ จับเด็กคนนี้ไว้ หยุดนะ เขายังเป็นเด็กอยู่ อย่าทำอะไรเขา บังอาจ ข้าขัดคำสั่งข้างั้นหรือ ไม่กล้าเจ้าค่ะ ตอนนี้คนเยอะ ท่านอย่าทำให้คนอื่นเข้าใจผิดท่านสิคะ หากคนรู้ว่าองค์หญิงรังแกเด็กตัวเล็กๆ เจ้า เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ท่านพี่หลิงเก็บมา ข้าสั่งสอนเด็กคนนี้เอง ท่านพี่หลิง
จะทำอะไร ข้าจะจัดการเอง
ท่านพี่หรือว่าเด็กคนนี้จะเป็น
เจ้าเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ
ดีแล้ว
ขอโทษเจ้าค่ะ ขอโทษด้วย เขาชอบวิ่งไปกอดคนอื่นอยู่บ่อยๆ อ๋อ แบบนี้ หลังจากนั้นเขาชอบเอาหนอนไปยัดใส่เสื้อคนอื่น แกล้งคนที่ไม่ชอบ
เซลลี่ มานี่
ก็ได้
เด็กคนนี้ยังเด็กอยู่ อย่าถือสาเลยนะ งานจะเริ่มแล้วเข้าไปกันเถอะ
ไม่คิดว่าองค์ชายหลิงหลงจะละมุนได้ถึงเพียงนี้ ไม่รู้ว่าใครได้เขาไปครอบครองนะ เร็วเข้าไม่ทันแล้ว ขอรับ ครั้งนี้ฮองเฮาวางแผนได้เยี่ยมจริงๆเลย เดินเล่นที่สวนดอกไม้ไม่เพียงแต่ทำให้เราได้เจอองค์ชายยังได้ชมดอกไม้ด้วย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คู่ครอง ฮองเฮาเก่งอยู่แล้ว เจ้าเพิ่งรู้หรือหรอก วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเรา ท่านพี่ออกไปห่างๆแล้วกัน เสียงคนอื่นจะคิดว่าข้าเหมือนท่านพี่ แล้วจะไม่มีคนมาเลือก เสียงนกเสียงกาน่ารำคาญจริงๆ ใครเป็นนกเป็นกา ใจเย็นสิเจ้าคะ ดูสิ องค์ชายมากันแล้ว
คนหล่อคนสวยมาอยู่ที่นี่น่าสนุกจริงๆ องค์รัชทายาท เป็นไงองค์ชายเจ็ด มีถูกใจเจ้าไหม ข้าไม่ชอบ ข้าชอบผู้หญิงเรียบร้อย หน้าตาล่ะ ทำไมข้าต้องนึกถึงนางด้วย หน้าตายังไงก็ได้นะ ยังไงก็ได้ แต่เจ้าไม่สนใจหน้าตาเลยหรือไงอ่ะ หลิงหลงเจ้าล่ะ
ท่านลุงดอกไม้สวยจังเลยนะ ข้าไปเด็ดได้ไหม
ระวังหนามนะ เดี๋ยวข้าเด็ดให้ พาเด็กๆมาเลือกคู่นะ มันจะได้ไหมเนี่ย
องค์ชายเจ็ดหล่อจัง ข้าว่าองค์ชายหลิงหลงหล่อกว่า ข้าชอบหลี่จุน วัยรุ่นสมัยนี้ไม่ต่างอะไรกันเลย มองข้าทำไม ฮะ องค์ชายกำลังเดินมาทางนี้ พูดเหลวไหลมองข้าต่างหาก หายหล่อจัง องค์ชายเจ็ดมีเสน่ห์จริงๆ แต่น่าเสียดายที่เขามีสัญญาแต่งงานแล้ว ข้าว่าองค์ชายเจ็ดเหมาะกับพี่หลิวเหยามากกว่า ถ้าวันนี้พี่หลิวเหยาได้ดอกไม้ ก็จะได้แต่งงานแล้วสินะ หรือว่าข้าจะพูดผิด เธอพูดถูก หลิวเหว่ยถูกไฟไหม้ แต่องค์ชายเจ็ดก็ยังอยากแต่งงานกับนาง ข้าชอบท่านมานานแล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดี ถ้าเขาเลือกข้า ข้าก็จะไม่ลังเลอะไรเลย คอยดูนะ ข้าจะกีดกันไม่ให้หลิวเหว่ยแต่งงานกับองค์ชายเจ็ด ในขณะที่กลิ่นหอมของดอกไม้เต็มอากาศ ผีเสื้อก็เต้นไปรอบๆ ฤดูใบไม้ผลิที่สวยงามปลุกจิตวิญญาณทุกชีวิต ข้าหวังว่าท่านจะรู้สึกถึงความรักของข้าผ่านบทกวีนี้ นั่นลูกสาวคนที่สองของแคว้นหลิวนี่ นางไม่ได้หมั้นกับยู่หวินเฉินหรอกเหรอ มีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นแล้ว คืนไม่เข้าคายไม่ออก
ดอกไม้สวยขนาดนี้ รับ รีบสิ รับไปเลย
ขอพระทัยเพคะ องค์ชายเจ็ดเลือกข้าแล้ว นี่มันอะไรกันหลิวเหยา ทำไมเอาดอกไม้ไปให้องค์ชายเจ็ด อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ เข้าใจผิดอะไร พวกท่านไม่ทำตามที่สัญญา แบบนี้ตระกูลยู่หวินก็เสียหน้า นายหญิงตระกูลยู่หวิน ถ้าไม่คิดจะแต่งกับลูกข้า งั้นก็ยกเลิกงานหมั้นเสีย นายหญิงใจเย็นๆก่อน ท่านย่าเห็นไหม องค์ชายเจ็ดรับดอกไม้ข้าแล้ว นางตัวดี ข้าใช้ความพยายามแค่ไหนหาคู่หมั้นให้กับเจ้า ที่ได้เป็นนายหญิงตระกูลยู่หวิน ทำไมต้องไปเลือกคนที่เป็นคู่หมั้นของพี่สาวเจ้า ถ้าข้าได้แต่งงานกับองค์ชายเจ็ดยังไงก็ต้องดีกว่า ท่านไม่คิดแบบนั้นเหรอ เจ้าทำให้ผู้คนมองตระกูลเราไม่ดียังกล้าทำเช่นนี้อีก ถ้าองค์ชายเจ็ดไม่ชอบข้า แล้วเขาจะรับดอกไม้ข้าทำไม ท่านย่าข้า พี่หลิวเหยาโง่จริงๆเลย ข้าแค่พูดไม่กี่คำก็เชื่อจนหมดใจ ก็ดี ตอนนี้ตระกูลเราก็เหลือข้าที่เพียบพร้อมไปทุกอย่าง <laughs> ใครกล้ากีดกันข้าก็จัดการให้หมดเลย <laughs> หลิวเหยาไม่ธรรมดาจริงๆ
ทำไมเหรอไม่ชอบแม่นางผู้นั้นเหรอหรือว่าอยากแต่งงานกับพี่ใหญ่ของนาง หุบปาก <laughs> ข้าพูดถูกแล้วสิ ถึงแผ่นหลังของนางจะไม่แต่นางก็เคยช่วยท่านไว้นะ ถึงนางจะอยู่แคว้นเสนาบดีแต่นางก็คงอยู่อย่างไม่มีความสุขอะใช้โอกาสนี้เลยสิ ก็คิดซะว่าเป็นการตอบแทน นี่ถือดอกไม้จะไปไหนข้าล้อเล่น หรือว่าเขาคิดจะทำจริงๆอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรียกขอรับ
ลี่เหรอมีความหมายว่าจากไปอ่ะ
ท่านพ่อบอกว่าให้ชื่อนี้เพราะข้าเกิดมาด้วยความหวังและความสว่าง มันเป็นชื่อที่ยอดเยี่ยม
เอานะถ้าลุงแค่เข้าใจผิดอย่าถือโทษโกรธเขาเลย
ท่านลุง ว้าว องค์ชายน่ารักจริงๆ ยังรู้จักปลอบใจเด็กอีก เด็กคนนั้นน่าสงสารจริงเลย ถูกเก็บมาแล้วยังดูแลขนาดนี้
ก็ได้ท่านพ่อเคยบอกว่าต้องรู้จักให้อภัยคนอื่น
เด็กคนนี้น่ารักจริงๆ
ท่านลุง ถ้าข้าแต่งกลอนข้าจะได้ดอกไม้ไหม
เจ้าแต่งกลอนได้เหรอ
ดวงอาทิตย์เหนือภูเขาที่ส่องแสงแม่น้ำเหลืองไหลผ่าน ภาพที่ยอดเยี่ยมโดยการปีนขึ้น ถั่วแดงเติบโตในดินแดนทางใต้ ต้นไม้ในฤดูใบไม้ผลิดอกไม้กลิ่นหอมชวนเชยชม เฮ้ย เด็กอายุ5 ขวบทำไมฉลาดแบบนี้ แต่งบทกลอนได้ด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆ
นี่คือบทกวีของเจ้าเหรอ
ข้าแต่งแล้วส่งดอกไม้มาให้ข้าสิ แม่เป็นคนสอนข้ามานะ
ฮองเฮาเสด็จ ให้เด็กนี่เจ้าคิดว่าที่นี่ที่ไหนกัน ฮองเฮา ลูกชายขององค์ชายหลิงหลงนี่ฉลาดจริงๆ
ขอบพระทัยฝ่าบาท
เด็กถูกเก็บมาจะไปรู้อะไร เฮ้อ ฮองเฮาเพคะ เด็กคนนี้ไม่มีมารยาท เจ้าอยากได้ดอกไม้งั้นเหรอ ไปเอามาให้เขาสิ
ขอบพระทัยฮองเฮาขอรับ
ฮะ แม้แต่ฮองเฮายังชอบเด็กคนนี้ เว่ไฮ เจ้านี่โง่จริงๆเลย หากเจ้าอยากแต่งงานกับองค์ชายหลิงหลงก็ต้องใช้เด็กคนนี้เป็นเครื่องมือซะสิ แต่เด็กคนนี้ไม่ชอบข้านะเพคะ ท่านหมายถึงหลังจากที่ข้าแต่งงานกับท่านพี่หลิง ก็จัดการเด็กคนนี้เสีย
ท่านลุงจะแต่งงานกับนางจริงเหรอ
ไม่ใช่เรื่องของเจ้า
ไม่ได้ ข้าไม่อนุญาต ท่านลุงจะ ขอท่านแต่งงาน
ขอท่านแต่งงาน กลับไปเดี๋ยวนี้
ท่านต้องรับปากก่อนไม่งั้นข้าจะให้ท่านลุงแต่งกับนางยักษ์ใจร้ายคนนั้นนะ
เจ้าเรียกว่าข้าว่านางยักษ์ใจร้ายงั้นเหรอ เจ้าเด็กไม่มีใครสอน
องค์หญิงระวังคำพูดด้วย
ท่านพี่ข้าเปล่านะเพคะ
มานี่ดิ
ท่านลุงท่านจะแต่งงานกับแม่นางเว่หายจริงๆใช่ไหม
ไม่หรอก
ท่านพี่ องค์ชายปฏิเสธเว่ไฮงั้นพวกเราก็มีโอกาสแล้วละสิ องค์ชายข้ารักท่าน
นอกจากท่านแม่แล้วไม่มีใครแต่งงานกับท่านลุงได้นะ ท่านลุงดีกับข้ายังไงข้าก็จะไม่ให้ท่านแต่งงานกับคนไม่ดีหากท่านแม่แต่งงานกับท่านลุงก็จะดีเพราะจะได้สืบหาคดีต่อ ยังไงก็ไม่มีใครสงสัย ท่านแต่งงานกับท่านลุงได้ไหม
ขอพระทัยเพคะ แต่ข้าคงรับไว้ไม่ได้
เก็บไว้เถอะ ถือว่าข้าขอโทษแทนเสี่ยวลี่
องค์ชายกำลังขอนางแต่งงาน
นางผู้นี้ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย5 ปีก่อนทำให้ท่านหลงไหล หลังจาก5 ปีก็มาโปรยเสน่ห์ใส่องค์ชายหลิงหลงอีก ไม่ธรรมดาจริงๆรับไปซะ หลิงหลงพูดขนาดนี้แล้วจะรับไปเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้เพคะ องค์ชายรัชทายาทพูดขนาดนี้แล้ว ถ้าเจ้าไม่รับคงจะเสียหน้า
ท่านแม่ ช่วยท่านลุงเร็วเข้า
พากันทำแบบนี้ทำให้ข้าลำบากใจอ่ะ อย่าคิดว่าข้าจะแต่งงานกับท่านล่ะ ข้าสามารถหนีได้ทุกเมื่อ เพราะเซียวหลีหรอกนะ ขอพระทัยเพคะ
รับไปแล้วก็อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าเป็นของข้า สวยจัง
เย้ท่านลุงไม่ต้องแต่งกับคนอื่นแล้วท่านลุงทางนั้นมีดอกไม้สวยๆเดี๋ยวข้าจะแต่งบทกวีให้ฟังดีไหม
เออได้สิได้สิ <laughs> ดอกไม้ของข้า
อะไรกัน ทำไมเอาดอกไม้มาให้ข้าทำไม มาจากไหน องค์ชายหลิงหลงกับองค์ชายเจ็ดกำลังแย่งผู้หญิงคนเดียวกัน หืมหลิวเว่ยอีกแล้วเหรอ
เริ่มสนุกแล้วสิ
องค์ชายข้ารับไว้ไม่ได้เพคะ
คนอื่นให้เจ้ายังรับได้แล้วทำไมของข้าจะรับไม่ได้ ก็เพราะว่าผู้หญิงของข้าไม่รับของของคนอื่นไงล่ะ สัญญายกเลิกงานมั่นยังไม่ออกมา ตอนนี้นางก็ยังเป็นคู่มั่นของข้านะ <laughs> จักรพรรดิออกคำสั่งให้นางเป็นโสดแล้ว ถึงจะไม่มีคำสั่งออกมาก็ตาม นางไม่รับของท่านหรอก จะรับไม่รับ
ข้าไม่ใช่ของเล่นของใคร กล้าดียังไงบังคับให้ข้ารับดอกไม้ องค์ชายไม่อยากยกเลิกงานหมั้นกับข้าหรือเพคะ คิดดีแล้วเหรอเพคะ
เฮ้ย เจ้า
องค์ชายเป็นอะไรไปเพคะ ท่านไม่ได้ชอบข้างั้นเหรอ
หยุดหยุดหยุดเลยนะ พอแล้ว น้องข้าใจเสาะอย่าแกล้งเขา
ข้าแค่ล้อเล่น
<laughs> เอาแขนมาดูสิ เจ้าทำได้ยังไง องค์ชาย เป็นไรไหม ตะกี้ก็เพราะหลี่จุนมาแกล้งข้า ข้าถึงลองเอาดอกไม้ไปให้นางนะไปกันเถอะ
นางผู้นี้ เหมือนเขาคนนั้นจริงๆ
ประตูวัง
นายหญิงเกิดเรื่องใหญ่แล้ว คุณชายน้อยหายตัวไป ว่าไงนะ ยู่หวินเหมือนซิน หลานสาวตระกูลยู่หวิน ท่านย่า ท่านย่าเป็นลมรีบพาหมอมาที่นี่เร็ว ออกไปก่อน นางไม่มีอากาศหายใจ เจ้าจะทำอะไร ฝังเข็ม เจ้าเป็นใครมาจากไหนอยากตายหรือไง
ปล่อย ขอรับ ไม่ต้องกลัว มีข้าทั้งคน รักษาเถอะ
หลินเว่ย เจ้ารู้เรื่องพวกนี้มาได้ยังไง ให้หมอรักษาเถอะ รักษาเถอะ รักษาให้ตายไปเลย
นี่คือวิธีฝังเข็มที่หายสาบสูญไปนานแล้ว
นายหญิงฟื้นแล้ว
แม่นางหลิวมีความสามารถจริงๆ ข้าขอโทษที่เข้าใจเจ้าผิด
ไม่เป็นไร เมื่อกี้ข้าอยากช่วยเลยบุ่มบ่ามจนเกินไป ขอบคุณเจ้าที่ช่วยท่านย่าของข้า ขอบใจเจ้ามาก ตระกูลหลิวมีหลานสาวเก่งแบบนี้เลยเหรอ ไม่ได้ละ ข้าต้องจัดการซะละ มีคนจับตัวหลานข้าไป องค์ชายช่วยข้าน้อยด้วยเพคะ เด็กหายไปอีกแล้ว ฆาตกรเริ่มลักพาตัวเด็กอีกแล้ว ท่านย่า ข้าขอไปดูแลได้ไหม นายหญิงร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนัก อีกอย่างข้าจะไปคุยเรื่องสัญญาหมั้นให้ด้วย ก็ดีเหมือนกัน เมื่อกี้น้องเจ้าทำเราขายหน้ายิ่งนัก เฮ้อ เจ้าไปเถอะ จะได้ช่วยตามหาคุณชายด้วย เจ้าค่ะ
พอดีเลย ข้าก็มีเรื่องอยากให้คุณหนูหลิวช่วย ข้าจะออกไปตามหาคดีเด็กหายคงไม่มีเวลาอยากจะให้คุณหนูหลิวช่วยข้าดูแลเสี่ยวลี่ได้ไหม
ท่านแม่จะให้ข้าเรียกท่านว่าอะไรดี
เรียกว่าพี่คนสวย
ตระกูลอยู่วิน
รอมาตั้งนานในที่สุดก็แสดงตัวตนออกมาสักที ซิว่าพวกท่านจะกล้าทำอะไรกับข้า
ยูวินฉิน ยูวินฉินโหรประจำพระราชวังคารวะองค์ชายหลง นี่คือหลานเล่นของหลานชายข้านะ คนพวกนี้เป็นคนรับใช้ท่านมีอะไรก็ถามได้เลย
ไปทำตามที่ข้าเคยสอนเสีย
พวกท่านเป็นคนดูแลคุณชายทั้งหมดเลยเหรอ ตอนเกิดเรื่อง พวกท่านน่ะทำอะไรมาบ้างอะ
นี่คือ
หลานข้าหายตัวไปท่านไม่ทำอะไรหน่อยเลยเหรอให้เด็กแค่นี้มาสอบสวนได้ยังไง หากท่านอยากให้ข้าช่วยก็ทำตามนี้ ท่านพ่อใจเย็นๆ เด็กคนนี้ฉลาดนักนะ ลองเชื่อเขาดูสักครั้งเถอะ ทำแบบนี้ก่อนถ้ายังหาไม่เจอค่อยว่ากัน
ท่านพี่พูดถูกใจเย็นก่อนเจ้าคะ
ให้เด็กมาสอบสวนมันจะได้อะไรข้าจะลองดูซิจะเก่งแค่ไหนกัน
มีอะไรผิดปกติอีกไหม
ท่าทางเสี่ยวลี่เหมือนเจ้าจริงๆ
ลูกข้าก็ต้องเหมือนข้าสิ
อ๋อ
คุณชายเป็นไงมั่ง
รู้แล้วขอรับ ข้าพูดตอนนี้ได้ไหม หนึ่ง คุณชายหายไปตอนที่เวลาทานข้าวพอดีอะ บ่าวคนหนึ่งไปเอาข้าวอีกสองคนก็อยู่กับคุณชาย ด้านหน้าบ้านก็มีคนกวาดลาน ด้านหลังก็มีคนซักผ้า ข้างหน้าข้างหลังก็มีคนอยู่ ฆาตกรเลยเลือกเข้ามาทางด้านข้าง
ฆาตกรเป็นคนที่รู้วิชาจะมาทางไหนก็ได้นะ ถ้ามันอยากจับหลานข้าก็คงทำได้ไม่ยากหรอก
งั้นข้าจะพิสูจน์ให้ท่านดู
เฮ้ย
พอแล้วพอแล้วลงมาได้แล้วมันอันตราย
ท่านลุงเห็นอะไรไหม
เจ้าหมายถึงเงา
ใช่ขอรับ วันนี้อากาศดี ถ้าเขากระโดดมาจากข้างบนเหมือนข้าก็จะมีคนเห็นแน่ๆ แต่ข้าถามพวกบ่าวแล้วคนพวกนี้ไม่เห็นเงาอะไร แม้เงาของสัตว์ที่อยู่บนต้นไม้ก็แสดงว่าฆาตกรไม่ได้มาจากข้างหน้าและหลังอย่างแน่นอน